ผมตอนนี้กำลังจะเตรียม ขึ้นชุด อีกชุดนะครับ ที่จะวางแผงโซลาร์เซลล์ชั้นบนนะครับ อันนี้แท่นเสร็จแล้วนะครับ อันนี้กำลังทีมงานกำลังจะเอาชุดที่สองขึ้นไปนะครับ ชุดประกอบขึ้นไป นี่แมคโครกำลังทำรีสอร์ทนะครับ ผมอันนี้เป็นรีสอร์ท ละลานตารีสอร์ทนะครับ เป็นคาเฟ่แคมปิ้งนะครับ ผมกำลัง ตั้งอยู่นะครับ ใครนักท่องเที่ยวคนไหนอยากชอบครับมาได้เลยนะครับ เป็นโซนโอโซนนะครับนี่ครับ ร้อยหลายรอบด้วยเขาเลยนะครับ ผมเป็นเขาเลยนะครับจังหวัดเพชรบุรีสวยมาก นะครับ งานสวยๆงามๆนี่ก็ต้องคู่กับของเรานะครับของเราแท้งน้ำต้องสวยอยู่แล้วครับ ผม ลูกค้าเรียกใช้บริการของเรานะครับ เห็นโครงสร้างแข็งแรงสวยงามนะครับ ผมได้มาตรฐานเราก็ได้มาติดตั้งนะครับ สนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับ 0839154536 นะครับ ผมโคราชโซลาร์เซลล์นะครับ ครับผมตอนนี้ทีมงานกำลังเชื่อมนะครับ ผม ครับอันนี้โครงสร้างแท้งน้ำนะครับ อันนี้สูง 4 เมตร แผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ข้างบนนะครับ ผม ครับ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์2แผงนะครับ6เสมอ600 วัตต์ 48 โวลต์สำหรับถัง